เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในทุกๆภาคส่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของการดูกันในภาคเกษตรกรรมบ้างนะคะ เป็นการยกระดับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนให้ไปสู่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในยุคดิจิทัลค่ะ โดยการส่งเสริมให้แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีเอามาช่วยในการบริหารจัดการการเพาะปลูก ตั้งเป้าในการเพิ่มศักยภาพให้กับชาวสวน หนึ่งหมื่น รายทั่วประเทศค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า เปิดเผยว่าดีป้าร่วมส่งเสริมกับกรมส่งเสริมการเกษตร สมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารแห่งประเทศไทยและพันธมิตร เดินหน้าขยายโครงการ OTOD ทุเรียนดิจิทัล เพื่อยกระดับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสู่เกษตรกรอัจฉริยะโดยการนำประโยชน์ของเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือที่ได้รับการพัฒนาโดยดิจิทัลสตาร์ทอัพสัญชาติไทย มาใช้ในการเพาะปลูก การจัดการคุณภาพผลผลิตทุเรียนรวมไปถึงการบริหารจัดการตลาด ซึ่งก็สามารถเก็บข้อมูลการเพาะปลูกข้อมูลการลดการกักเก็บก๊าซเรือนกระจก ตั้งเป้าที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับเกษตรกรสวนทุเรียน หนึ่งหมื่น รายทั่วประเทศ เพื่อผลักดันให้เกษตรกรไทยก้าวไปสู่เกษตรอัจฉริยะ รองรับในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของประเทศ รวมถึงเป็นการเพิ่มความสามารถการแข่งขันในตลาดสากล และพลิกฟื้นทุเรียนไทยให้กลับมายืนหัวแถวของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้งค่ะ ดีป้าเชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แล้วก็เพิ่มมูลค่าผลผลิตทุเรียนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
พักกันก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม